แต่ว่ามันจะเห็นตัวแบบเนี่ยค่ะมันเป็นปูดๆขึ้นมาใช่ไหมมันเกิดจากเวลาที่เราจะบดผงแอลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยเตาอบเนี่ยที่จะแนะนำนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยจะให้ดูเลยว่ามันขนาดเท่าไหร่
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆในการทำเค้กขนมและเบเกอรี่ต่างๆในทุกๆวันค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาพูดนะคะถึงเรื่องเตาอบนะคะเตาอบแบบไหนที่เหมาะสำหรับทำมาการองนะคะเราจะทำมาการองเนี่ยบางคนอาจจะคิดเนาะไม่ใช่บางคนอ่ะหลายคนนะก้อยก็เคยคิดนะว่าเวลาจะทำมาการองต้องมีเตาอบแบบโปรเตาอบแบบใหญ่เตาอบแบบตามร้านพวกโปรเขาใช้กันแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลยนะเตาอบที่สามารถทำมาการองได้ก็มีหลากหลายเดี๋ยววันนี้ค่ะเดี๋ยวก้อยจะพามาดูเนาะว่าเตาอบอะค่ะที่เหมาะสำหรับทำมาการองนะคะต้องเป็นแบบไหนเนาะก้อยขอแนะนำตัวก่อนนะคะก้อยนะคะเป็นครูสอนทำเค้กนี่แหละนะคะส่วนใหญ่ก็จะทางออนไลน์นะคะก็จะมีคอร์สสอนทำเค้กออนไลน์เนาะตัวก้อยก็อยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะอยู่ที่อิตาลีนะแล้วก็กลับไทยเนาะปีละ 1-2 ครั้งนะคะแล้วแต่สถานการณ์นะคะกลับไปก็จะมีเปิดคอร์สสอนทำเค้กนะคะก็จะมีแบบ private แล้วก็มีเป็นเวิร์กช็อปเป็นกลุ่มนะคะที่อุดรที่บ้านเกิดของก้อยแล้วก็ที่กรุงเทพนะคะก้อยเนี่ยก็ทำมาการองคือเริ่มแรกนะคะก้อยเริ่มทำเบเกอรี่เมื่อ3ปีที่แล้วที่อิตาลีนะคะสิ่งแรกที่ก้อยทำเลยก็คือมาการองเนาะมาการองเนี่ยนานมากนะคะกว่าจะทำได้นานมากๆ3เดือนเต็มๆเนาะที่ลองผิดลองถูกนะคะการทำมาการองเนาะคือก้อยเนี่ยก็ take course มาเยอะเหมือนกันนะคะก็ฝึกฝนกันมาเรื่อยกว่าจะตกผลึกมาเป็นมาการองสูตรลับเป็นของตัวเองเลยเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะทบทวนเนื้อหาที่ผ่านมาแป๊บหนึ่งนะเนื้อหาที่ก้อยได้ลงไปนะคะว่ามาการองเนี่ยนะคะมีส่วนผสมเพียง5อย่างเนาะมีผงแอลมอนด์นะคะไข่ขาวน้ำตาลทรายน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็น้ำเปล่านะคะก็มีเพียง5อย่างเท่านี้เนาะคือมาการองเนี่ยมาการองในโลกใบนี้เลยนะคะหลักๆเนี่ยเขาก็จะมีอยู่แค่3สูตรนะที่เห็นณปัจจุบันนี้นะคะมีอยู่แค่3สูตรเนาะ1สูตรต้นตำรับเลยก็คือของฝรั่งเศสใช่ไหมคะของฝรั่งเศสเนาะแล้วก็2ของอิตาเลียนนะคะแล้วก็สูตรที่3ก็คือของสวิสเนาะอย่างที่ก้อยทำตอนนี้นะคะทำขายเนี่ยที่อยู่อิตาลีก็คือเป็นสูตรของอิตาเลียนนะคะวิธีทำมันก็จะแตกต่างกันไปสูตรอิตาเลียนเขาก็จะมี original ของเขามีต้นตำรับของเขาว่าเราต้องใส่น้ำตาลกี่กรัมน้ำตาลไอซิ่งเท่าไหร่แล้วก็บางสูตรนะคะเขาก็จะผสม กลิ่นลงไปสมมุติจะทำรสสตรอเบอรี่ใช่ไหม เขาก็จะเติมกลิ่นสตรอเบอรี่ลงไป สีแดงลงไป หรือว่าจะเป็นผงของสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ คือบางสูตรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเจ้าเนาะที่คนเขาก็จะประยุกต์ขึ้นมาเป็นสูตรเฉพาะของตัวครูคนนั้นอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาเนาะว่าเตาอบแบบไหนเนี่ยเหมาะสำหรับที่จะทำมาการองใช่ไหมเดี๋ยวก็จะให้ทุกคนนะคะดูตรงนี้ อันนี้นะคะเป็นผลงานของนักเรียนเนาะนักเรียนในคอร์สออนไลน์เนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนทายนะคะว่าเตาอบเนี่ยกี่ลิตร <laughs> กี่ลิตรคือที่จริงก็เคยพูดมาแล้วแหละว่ามาการองเนี่ยมันสามารถอบได้ด้วยเตาอบที่ไม่ใช่เตาแบบโปรเลยนะคะเตาธรรมดาเตาตั้งโต๊ะของเราเนี่ยก็สามารถอบได้เนาะ อันนี้เป็นผลงานของนักเรียนในคอร์สออนไลน์เนาะเนี่ยค่ะทุกคนอาจจะเดาได้เนาะว่ามันเตาเล็กมากเห็นไหมเตาอบนี้นะคะเป็นเตาตั้งโต๊ะเนาะขนาด 42 ลิตรนะคะก็คือเคยเล่าแล้วแหละแต่ว่าก็เดี๋ยวจะเล่าอีกนะคะเพราะว่ามันพีคมากเรื่องนี้นะเรื่องที่เตาอบเล็กเนี่ยก็สามารถอบมาการองได้นะคะทุกคนครับอันนี้ครั้งแรกเนาะเราก็อาจจะเห็นว่ามันยังจะไม่ work ใช่ไหมคะจะมีหน้าแตกหน้าปูดอะไรแบบนี้ใช่ไหมแน่นอนว่าเตาอบของเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนคุณครูใช่ไหมแล้วก็อุปกรณ์บางส่วนเนี่ยอาจจะคล้ายอาจจะไม่ได้เป๊ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาทดลองก่อนนิดนึงครั้งสองครั้งนะคะแล้วเราก็จะสามารถปรับได้ไหมเตาอบของพี่เจงขนาดแค่42 ลิตรนะคะทีนี้พี่เจงก็มาคิดแล้วว่าเฮ้ยจะทำยังไงจะอบกี่รอบนะคะคือมาการองเนี่ย1สูตรนะคะเท่ากับ38 ชิ้นเนาะอย่างเตาทั่วไปเนี่ยเราจะอบแค่2รอบนะคะก็คือรอบนึงอบ12นาทีใช่ไหมแล้วก็รอ12นาทีแล้วก็เข้าอีกรอบนึงเป็น2รอบแต่ว่าเตาของพี่เจงเนี่ยแค่42 ลิตรนะคะพี่เจงก็ต้องอบ3รอบนะคะเพราะว่ารอบนึงเนี่ยรอบนึงมันอบได้ประมาณนี้นะคะพี่เจงก็ อบ3รอบนะแบ่งอบเป็น3รอบด้วยกันค่ะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะคะคือที่จริงน่ะมันก็จะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดสาเหตุอะไรนะคะอย่างเนี่ยค่ะมันเป็นปูดๆขึ้นมาใช่ไหมมันเกิดจากนะคะเวลาที่เราจะบดผงแอลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยเราบดไม่ละเอียดนะคะอันนี้มันขึ้นอยู่กับเครื่องบดของเรานะคะก่อนที่เราจะมาทำมาการองนะเราต้องปั่นผงแอลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งนะคะก็จะปั่นนับในใจเนาะ20ถึง25นะคะนับเลย1 2 3 4 5แบบนี้ค่ะนับไปเลย20แต่ทีนี้พอพี่เจงเขาเรียนแล้วเรียนในคอร์สแล้วเนาะเขาก็ไปนับเหมือนก้อยแบบนี้เนาะแต่ว่าตัวเครื่องปั่นเนี่ยไม่ได้เหมือนกันนะคะทีนี้พี่เจงก็เลยทำออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่าเราปั่น2อย่างเนี่ยไม่ได้ละเอียดนะคะ ทีนี้ก็เลยบอกวิธีแก้ของพี่เจงว่าโอเคพี่เจงก็ให้นับไปเลยเป็น30นะคะเป็น30วิเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราปั่นไม่ละเอียดเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเวลาที่เราบีบเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นจุดๆแบบเนี้ยประมาณนี้นะคะคือมันข้นเกินไปเนาะมันข้นเนื่องจากว่าสาเหตุก็คือเราปั่นผงอัลมอนด์กับไอซิ่งนะคะไม่ละเอียดพอเนาะก้อยก็บอกวิธีแก้ไปให้ปั่นนานกว่านี้เป็น30วินาทีนะคะหลังจากนั้นก็เรียบร้อยนะคะทุกอย่างก็ perfect นี่เห็นไหม นะคะแล้วต่อไปนะคะก็จะทำเป็นอันนี้หลังจากที่ทำแบบมาสำเร็จแล้วก็ลอยลำแล้วนะคะพี่เจงเขาก็ทำเป็นรูปน้องยูนิคอร์นมาเลยแบบนี้ค่ะ นี่ มาเลย <laughs> คือแบบสวยงามมากนี่ค่ะคือพอเราทำได้แล้วค่ะคือเราจะรู้ข้อผิดพลาดเลยนะคะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงอบแล้วขาไม่ขึ้นทำไมหน้าถึงย่นทำไมถึงมีจุดอะไรแบบนี้ค่ะเวลาเราทำ 1-2 ครั้งแบบนี้เราจะรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะโอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยจะให้ดูเลยว่า42ลิตรมันขนาดเท่าไหร่ นี่เลยค่ะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นรุ่นของพี่เจงไม่แน่ใจนะคะแต่ว่ายี่ห้อของพี่เจงเนี่ยก็คือเป็นเตาอบชาร์ปเลย42ลิตรนะคะเนี่ยค่ะคือมันเล็กมากเลยนะทุกคนเตาอบคือ42ลิตรมันแบบสามารถที่จะโยกย้ายไปไหนก็ได้เอาขึ้นรถไปไหนก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเตาอบเนี่ยมันจะมีอยู่หลากหลายแบบเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเตาอบสำหรับตั้งโต๊ะนะคะเตาตั้งโต๊ะก็คือซื้อมาแล้วก็ตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม <laughs> เตาแบบต่อไปนั่นก็คือเป็นเตา built-in นะคะเตา built-in คือมีลักษณะแบบนี้เนาะเราเนี่ยค่ะจะฝังเตาเนี่ยเข้าไปในเคาน์เตอร์แบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้เลยเนาะมันก็จะบิวเข้าไปตรงนี้นะคะ หรือใครที่ไม่อยากจะบิวเข้าไปนะคะซื้อเตาอบมาแล้วก็สามารถตั้งไว้แบบนี้ได้เลยนะคะสมมติว่าโอเคคือคิดแล้วว่าจะทำอาชีพ <laughs> ขายเค้กนะคะขายมาการองนะคะก็คือลงทุนซื้อเตาอบมาเลยคือเดี๋ยวนี้มันก็จะไม่แพงนะคะทุกคนอันนี้เตาอบที่เป็นชนิด built-in นะที่แบบฝังเข้าไปเนี่ยจะมีราคาตั้งแต่ 9,000 บาทนะคะ 9,000 บาทไปถึง 40,000 50,000 เลยนะคะแต่ส่วนมากที่ก้อยจะแนะนำให้นักเรียนซื้อนะคะถ้าเกิดว่าใครลงทุนที่จะทำเป็นแบบเป็นอาชีพเลยเนาะก็ให้ซื้อเป็นเตาแบบ built-in นะคะราคาตั้งแต่ 9,000 บาทเนาะนะคะอันนี้ก็คือเป็นเตาแบบ built-in แบบฝังเข้าไปเนาะอย่างก้อยนะคะที่ก้อยไปสอนที่อุดรใช่ไหมคือเราเพิ่งซื้อเตาอบมาใหม่ใช่ไหมคะยังไม่ได้ built-in ยังไม่ได้แบบตกแต่งอะไรใช่ไหมเราก็สามารถซื้อมาแล้วก็ตั้งบนโต๊ะไว้แบบนี้ก็ได้นะคะความร้อนเนี่ยมันก็จะไม่ได้ร้อนทั้งหมดนะคะตรงนี้ก็จะไม่ได้ร้อนอะไรนะความร้อนเนี่ยมันก็จะระบายออกตรงช่องข้างหน้านะคะทุกคนตรงนี้เนาะเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะตั้งกลางบ้านตั้งตรงไหนก็ได้นะคะไม่ได้ทำให้เกิดความร้อนมากจนเกินไปนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อเตาอบคือแบบอยากทดลองก่อนขำๆก่อน อยากจะลองทำเค้กแบบขำๆนะคะ ก็สามารถซื้ออันนี้นะ ซื้อแบบเตาที่มันตั้งโต๊ะแบบนี้ค่ะ เล็กๆแบบนี้สามารถซื้อมาได้เลยนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทก็มีนะคะ เราอาจจะหาดูใน Shopee ก็ได้นะคะ สรุปเลยนะคะ เตาอบที่สามารถทำมาการองได้มีขนาดตั้งแต่ 42 ลิตร ที่ก้อยอิงว่า 42 ลิตรเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่ามีคนทำสำเร็จนะคะ เราเห็นผลลัพธ์เนาะ เรามีผลลัพธ์เป็นพี่เจงใช่ไหมคะ พี่เจงทำสำเร็จในเตา 42 ลิตร เพราะฉะนั้นก้อยก็เลยอิงว่าเตา 42 ลิตรเนี่ยสามารถทำมาการองได้ตั้งแต่ 42 ลิตรเป็นต้นไปนะคะ โอเค เดี๋ยวก้อยเนี่ยเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึง คือมาการองเนี่ยมันต้องอบด้วยเตาที่มีโปรแกรมพัดลมนะคะ หลายคนก็มีสอบถามเข้ามาว่าโอเค ซื้อเตามาเนี่ยแต่ว่าไม่มีโปรแกรมพัดลมทำได้ไหม คือทำได้แต่มันก็จะไม่ได้ออกมา perfect นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็จะโชว์ให้ดูคืออันนี้ค่ะ อันนี้ให้ทายว่า กี่เดือนแล้วอาจจะมองเห็นความเป็นฝุ่นนะคะ มีฝุ่นจับประเทศฝรั่งเศสไหมคะ ต้นตำรับของมาการอง ใครที่ขายมาการอง เขาจะทำมาการองแล้วก็วางไว้เป็นชั้นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก้อยเพิ่งซื้อมา 500 กว่าบาทนะคะ เขาจะวางไว้เป็นชั้นแบบนี้เลย แล้วก็ตั้งไว้หน้าร้านเลยนะคะ แบบนี้เนาะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าร้านเนี้ยมีมาการองนะ <laughs> นอกจากที่จะทำกินได้แล้ว อร่อยแล้วขายได้แล้ว แล้วก็ยังสามารถตั้งโชว์ได้นะคะ แล้วก็อบมาแล้วก็วางไว้ข้างนอกได้เลยนะคะ มันก็จะแข็งแบบนี้ตลอดไปเลยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถ ถามก้อยได้เลยนะ เรื่องของมาการองนะคะ สามารถตอบได้ทุกคำถาม <laughs> เพราะว่าทดลองมาแล้วเรียบร้อยแล้วจนเป็นสูตรสำเร็จเนาะ สำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพบกันใหม่เนาะในไลฟ์ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจ <laughs> ดูตั้งใจฟังจนมาถึงตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วไว้เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย